สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน เอฟ ซี ชัยประสิทธิ์พรมรถยนต์ ห้าดี เขตบางเขน บิ๊กซีเอ็กตา รามอินทราสร้างเล็กสิพา เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนขับมาเบิงพรม ห้าดี ใน Toyota Revo สี่ประตูปี สองพันยี่สิบสาม ขอบคุณลูกค้าหลายๆครับ เดินทางมาจากสมุทรปราการ เพื่อสิมาติดตั้งพรมกับทางร้าน โดยเฉพาะ คือช่างเล็กก็บ่อยากโม้ว่าของช่างเล็กดีบ่ดี แต่ว่า อยากให้เขามาพิสูจน์กันว่าเป็นหยังของช่างเล็กที่ขายดี เป็นหยังลูกค้า ถึงยอมขับรถไกลๆมาจากนครสวรรค์แน่มาจากนครปฐมแน่มาจากฉะเชิงเทราแน่เพื่อสิมาติดพรมกับทางช่างเล็กล่าสุดนี่มาจากเชียงใหม่ เนาะเขามาเฮ็ดธุระกรุงเทพกะสร้างพรมไว้เราพร้อมที่สิมาติดตั้ง เฮามาเบิ่งคุณภาพคุณภาพอยู่ที่ชิ้นงานบ่แม่นปากพ่อค้าโม้ครับผม Toyota Revo Rocco สี่ประตู คันนี้ภายในจะเป็นเบาะหนังสีดำ พร้อมกับเดินด้ายสีเบจนะครับ แต่ว่าโจทย์ของลูกค้าบอกว่าไม่อยากให้พื้นรถมันมืด อยากได้พื้นรถที่แบบสว่างสว่าง นะครับ ทางช่างเล็กก็เลยจัดให้เป็น สีชานมหรือสีอิฐเนาะ ก็จะทำให้ภายในห้องโดยสารเราดูสว่างนะครับ เวลาของตกหล่นก็จะหาง่ายหน่อย ขอบคุณลูกค้ามากๆครับ เดินทางมาจากสมุทรปราการนะครับ แล้วก็ช่วยอุดหนุนผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาเคลือบสีน้ำยาซักเบาะน้ำยาเคลือบหนังน้ำยาทาล้อน้ำยาเคลือบกระจกโอ้ยสารพัดน้ำยาครับอุดหนุนจนได้หอบเมียครับ ขอบคุณลูกค้าหลายๆครับ ต้องบอกว่าหอบเมียเลยล่ะน้ำยาพวกดูแลรักษารถยนต์ นะครับ ลูกค้ามาขัดรถพอดีมาเจอช่างเล็กกะจัดให้ครับเนาะ Toyota Revo Rocco สี่ประตูนะครับ พรมหนังสีชานมนะครับ แล้วก็ใยดักฝุ่นลายกุชชี่สีเบจใยดักฝุ่นเนี่ยที่ช่างเล็กให้ดูใกล้ๆเนี่ยเพราะอยากให้ดูถึงเนื้อใยว่าเราใช้ไนล่อนเกรด A จริงๆนะฮะทนใช้งานได้นานนะครับ ด้านหลังก็จะออกมาลักษณะแบบนี้คือ Toyota Revo เนี่ยต้องกราบเรียนคุณลูกค้าว่า ลูกค้าอาจจะเห็นรีวิวเยอะแล้วนะครับ แต่ สีนี้จะไม่ค่อยเห็นส่วนใหญ่จะเห็นดำแดงดำได้น้ำเงินดำได้ฟ้านะครับดำได้ดำนะครับ สีนี้จะไม่ค่อยมีนะครับ แต่ในส่วนตัวแล้วถ้าเน้นให้ภายในสว่าง อยากให้พื้นรถดูสว่างต้องเป็นสีชานมหรือสีอิฐนี้เท่านั้นเรียบหรูหรูหรามากเวลามองเข้าไปในห้องโดยสารนะครับ
น้ำยาไม่เอาคืนครับ
แรกๆเลยลูกค้าจะรับเป็นหนังสีดำเดินด้ายสีแดง
คืนแต่เงิน น้ำยาผมไม่เอา
แต่เขากลัวมันมืด
ถ้าถ้าตัวไหนที่ใช้แล้วของผมไม่ happy ผมไม่เอา
ทางช่างเล็กก็เลยเสนอสีชานมหรือสีอิฐนี้ไป
ผมไม่เอาน้ำยาคืน
พอติดตั้งเสร็จลูกค้า happy ทางทีมงานช่างของทางร้านก็ happy มีความสุข
ผมแนะนำอย่างนี้ครับผม
จบด้วย happy ending เทิงผู้ซื้อเทิงผู้ขายครับเอฟ
ผมแนะนำว่าเราชอบสีไหนเราเอาสีนั้น
ซี ครับเนาะพรมหนังสีชานม
ดำแดง แต่ดำแล้วดำอีกก็เลย
คือมันเข้าได้กับทุกสีลูกค้าเอฟ
ส่วน
ซี
ส่วนตัวผมอะส่วนตัวผมนะ
บ่ว่าสิเป็นบ่หนังสีดำบ่หนังสีเบจบ่หนังสี
ผมชอบให้พื้นมันสว่าง เพราะว่าเวลาอะไรตกหล่นแล้วเนี่ยมันหาง่ายแล้วที่สำคัญ
น้ำตาลมันก็เข้าได้หมดสีชานมเนาะแต่ว่าลูกค้าเอฟ
มันทำให้รถเราดูหรูขึ้น
ซี สิเห็นหลายใน มิว เอ็ก
เพราะว่าคันเดิม
ผมชอบนะ
ปี สองพันยี่สิบสาม เดินสีนี่แต่ว่าใน
นอกดำข้างในเบจก็เลยใส่สีครีม
revo อาจจะเป็นคันนี้เป็นคันแรก
ครีม
เพราะว่าลูกค้าอยากให้สว่าง
ถูกต้องพี่เลือกสีถูกเพราะว่า
พอสว่างปุ๊บ
เดี๋ยวพี่พอพี่เอาดำเข้าไปใช่ปะ
ช่างเล็กแนะนำเลยนะครับดีแน่นอน
อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวของผมที่ผ่านมา
สีนี้คันเน้นสว่างเน้นหรูหรา
หลายร้อยคันเนาะ พอเป็นดำแดงปุ๊บมันสวยมันหรูมันสปอร์ตแต่ว่าสำหรับคนที่ชอบ
รับประกันรับรองว่า สมใจอยากแน่นอนครับ
ความสว่างยังไงสีนี้สวยกว่า
ก็ขอบคุณลูกค้ามากๆครับ เดินทางมาจากสมุทรสาครเอ้ยสมุทรปราการเนาะขับรถมาไกลทั้งหลงทั้งไม่มาไม่ถูกกว่าจะมาถึงร้านได้ก็บอกว่าหลงไปหลายเส้นเหมือนกันนะครับ หลงทางอยู่เหมือนกันแต่ก็มามาถึงอุดหนุนชุดใหญ่นะครับ หอบกลับบ้านไปเลยครับ